สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้อง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าทั้งต่างประเทศและในประเทศนะคะทั้งใกล้ทั้งไกลนะคะเพื่อนจ๋า วันนี้ก็มาอีกหนึ่งค่ะกับซีนอยนะคะซีนอยก่อนจะไปสรุปก็มาฟังคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้องจ๋า โอเคนะคะก็สำหรับสายวิ่งสายรูดเนาะอันนี้พี่ใจลงไว้ แล้วก็มาสรุปกันเลยนะคะเพื่อนเฉพาะกิจนะคะเฉพาะกิจผลที่ออกแปดเจ็ดหนึ่ง แปดเจ็ดหนึ่งสองสองค่ะเพื่อนๆจ๋า เจ็ดหนึ่งเข้าใน อ่ะผิดอันนะคะเข้าหนึ่งรูดนะคะรูดหนึ่งแล้วก็ตารางแปดเจ็ดหนึ่งนะคะเพื่อนแปดเจ็ดหนึ่งตารางนะคะ ตารางสามตัวนะคะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็รูดหนึ่งนะคะ นะคะเพื่อนๆจ๋าสำหรับสองก็ไม่มีนะคะเพื่อนหลุดนะคะ แล้วก็รอบพิเศษค่ะเพื่อนรอบพิเศษนะคะนอยพิเศษผลที่ออกสามหนึ่งเจ็ดหกเก้าค่ะเพื่อนจ๋า หนึ่งเจ็ดนะคะหนึ่งเจ็ดก็มาในตารางอีกนะคะหนึ่งเจ็ดนะคะ แล้วก็เข้าตัวเด่นรูดพี่ใจผู้ประจำเนาะว่าเป็นเลขคู่แฝดนะคะสีแดงน่ะ พี่ใจพูดประจำว่าเออ อย่าทิ้งเขานะคะอย่าปล่อยทิ้งเขานะคะเพื่อนจ๋า ก็เข้าใน เด่นรูดเนาะ เด่นรูดนะคะอันนี้นะคะเพื่อนจ๋าสำหรับหกเก้านะคะหกเก้าพี่ใจก็ไม่มีนะคะเพื่อนก็หลุดไปเนาะมีแต่ห้าเก้านะคะ อ่ารอบต่อไปค่ะรอบต่อไปรอบปกตินอยปกตินะคะผลที่ออกศูนย์หกเจ็ดสี่เจ็ดค่ะเพื่อนจ๋า สี่เจ็ดก็เข้าในชุดรวมนะคะเข้าสี่นะเข้าในสี่ชุดรวมแล้วก็ สี่เจ็ดนะคะอันนี้อยู่ในชุดรวมเนาะ ชุดรวมก็สามารถที่จะ เลือกได้นะคะเพื่อนๆจ๋า หกเจ็ดนะคะ อันนี้ก็ ไม่มีนะคะวิ่งรูดรอบนี้หลุดนะคะ สำหรับรอบ วี ไอ พี ค่ะเพื่อนๆจ๋ารอบ วี ไอ พี ผลที่ออกเก้าสามสามนะคะ อ่าเก้าสามสามแล้วก็หนึ่งเก้านะคะสามสามมาในชุด เบิ้ลนะคะมีเบิ้ลสามแล้วเด่นสามเนาะ สามสามนะคะเพื่อนๆอ่าเก้าสามสามในตารางนะคะเข้าเบิ้ลเนาะแล้วก็เข้าหนึ่งเก้าวิ่งรูดหนึ่งนะคะเพื่อนๆเข้าเด่นรูดที่หนึ่งนะคะก็คือ หนึ่งเก้าพี่ใจผู้ประจำนะว่าอันนี้น่ะคือเน้นรูดนะคะเพราะว่ามันเป็นตัวเด่นมีโอกาสมีสิทธิ์ที่จะเข้านะคะ หลุดก็ไป เนี่ยหลุดแค่รอบเดียวนะคะเพื่อน โอเคก็สำหรับสายวิ่งสายรูดที่เข้ามาหยิบมาจับเอานะคะพี่ใจก็ยินดีด้วยนะคะเพื่อนไปต่อของวันที่สิบหกกันเลยนะคะเพื่อนจ๋าวันที่สิบหกพี่ใจให้เด่นอยู่ที่ห้าหก เจ็ดนะคะหกกับเก้าเด้อพี่น้องอย่าลืมเด้อหกกับเก้าเนาะแล้วก็สี่กับเจ็ดนะพี่ใจก็ ทำไมเขียนไว้บางคนบอกเขียนเยอะแยะคือมันเป็นตัวแทนกันนะคะมันเป็นเลขอ่าเขาเรียกว่าเลขฝาแฝดเนาะ สำหรับห้าพี่ใจก็วางตัวเจาะตัวเด่นไว้ให้นะคะเพื่อนอ่าไม่ใช่ว่าตัวที่ไม่ติ๊กจะไม่ออกนะไม่มีโอกาสมาออกทุกตัวนะคะเพื่อนจะเอาที่เพื่อนเพื่อนชื่นชอบเพราะว่าบางทีพี่ใจก็เจาะไม่ไม่เข้าก็มีนะคะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะออกเลขอะไรเราไม่ใช่คนออกเลขเนาะเป็นเพียงแนวทางให้พี่น้องพิจารณาเอาเป็นเพียงแนวทางมาให้ว่าเออควรจะ เลือกตัวไหนดีนะคะเพื่อนสำหรับอันนี้พี่ใจจะพูดย้ำประจำนะคะเน้นรูดนะ รูดมีโอกาสนะเพื่อนถ้าเด่นเข้านะบนล่างบางทีสามเด้งก็มีนะคะอย่างนี้ก็จะเป็นตัวประกอบกันไปจับคู่ก็ได้นะคะบางทีเขาก็มาด้วยกันหมดเนาะ ก็ตามนี้นะคะเพื่อนก็ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะกดออกไปก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็ มีโชคมีลาภด้วยนะคะสวัสดีค่ะ